ค่ะก็เป็นมะกรูดที่เราหมักไว้วันที่สี่เดือนแปดนะคะวันมาครบเดือนพอดีนะคะเราก็มาเปิดดูกัน ก็กำลังจะรินน้ำยาให้ดูนะคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะนี่ก็คือน้ำยาที่เราเทออกจากขวดโหลนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่ออาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะคะเพราะว่ากล้องเรา ถ่ายคนเดียวค่ะหลังจากที่เราเทใส่ถ้วยตะกี้นี้เราก็เอานำมากรอกใส่ขวดไว้นะคะแล้วก็นำไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้ เอ่อ รับประทานได้นานนะคะเป็นปีก็ไม่เสียนะคะ รายละเอียดเราก็ขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะสำหรับการหมักเราหมักได้สามครั้งครั้งที่สามเราก็มาทำเป็นชาดื่มได้นะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอให้ก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆต่อไปสวัสดีค่ะ